นะคะอ่ะ
ค่ะ
มาตามกันข่าวแรกก็จะไปดูบรรยากาศของความพร้อมของคนไทยทั้งประเทศนะคะ ที่ความนี่มีความพร้อมจะร่วมกิจกรรมในบ่ายวันนี้ Bike for Mom นะคะ
ค่ะ
ปั่นเพื่อแม่ก็ทุกจังหวัดนั้นเมื่อวานนี้ก็มีการซักซ้อมกันไปด้วยนะคะ ก็อย่างที่บอกว่าระยะทางนั้นแต่ละจังหวัดจะไม่เท่ากัน ก็ขึ้นอยู่กับพื้นที่ด้วยแล้วก็ขึ้นอยู่กับผู้จัดงานด้วยนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าทุกคนบอกว่าพร้อมใจกันที่จะร่วมสร้างประวัติศาสตร์ให้เกิดขึ้นกับบ้านเรานะคะแล้วเชื่อว่าหลาย ๆ คนเองก็พร้อมใจกันด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วจะพาคุณผู้ชมไปดูภาพบรรยากาศมุมสูงกันก่อนแล้วกันอืม
อ่า Bird Eye View เลยที่สัตหีบจังหวัดชลบุรีใช่ไหมคะ
ถูกต้อง ใช่ค่ะ นี่แหละเป็นภาพมุมสูงนะคะเหนือสนามหญ้าหน่วยบัญชาการนาวิกโยธินกองทัพเรืออำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีค่ะ นี่ไงคะเป็นการแสดงให้เห็นขบวนจักรยานของกำลังพลที่ร่วมกันแปลอักษรคำว่า Bike for Mom เพื่อประชาสัมพันธ์แล้วก็เชิญชวนพี่น้องประชาชน ให้เข้าร่วมกิจกรรมปั่นจักรยานเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบสาม พรรษาค่ะ
ค่ะทางด้านของพลเรือโทธนการใคร่ครวญผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการนาวิกโยธินกองทัพเรือเมื่อวานค่ะมีการนำนายทหารข้าราชการและประชาชนนับพันคนพร้อมใจกันสวมใส่เสื้อสีฟ้าซ้อมปั่นจักรยานระยะทาง แปด กิโลเมตรเตรียมเข้าร่วมกิจกรรม Bike for Mom ปั่นเพื่อแม่พร้อมกันทั่วประเทศวันนี้เวลา สิบห้านาฬิกาเมื่อสักครู่นี้ชอบจังเลยนะตัวการ์ตูนใส่ชุดทหารด้วย
อืม ค่ะนะก็อย่างที่บอกแล้วว่าแต่ละจังหวัดเขาก็จะมีสีสันที่ไม่เหมือนกัน แต่ว่ามาด้วยใจทุกคนก็คือว่าสวมเสื้อสีฟ้าแล้วก็พร้อมใจกันที่จะแสดงความจงรักภักดีด้วย
ใช่ค่ะ
แล้วก็จะสร้างประวัติศาสตร์นะคะ ไปดูกันอีกพื้นที่หนึ่งนะคะ อย่างที่เราบอกกันเมื่อวานนี้หลายพื้นที่เขาก็มีการซักซ้อมกันนะคะ ภาพที่เห็นนี่ก็เป็นกำลังพลจากหน่วยทหารราบที่
ค่ะ
หก กว่า แปดร้อย นาย จากค่ายสรรพสิทธิประสงค์ จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ มีการสวมเสื้อลายพราง สกรีนหน้าอกว่า Bike for Mom ค่ะ ปั่นเพื่อแม่ สวมหมวกเหล็กที่ใช้ปฏิบัติการรบจริง แทนหมวกปั่นจักรยานนะคะ พวกเขาก็ปั่นไปตามเส้นทางในตัวเมืองอำเภอวารินชำราบผ่านสะพานรัตนโกสินทร์ สองร้อย ปี แล้วก็กลับมาที่ฐานทัพ รวมระยะทาง ยี่สิบ กิโลเมตรด้วยกันค่ะ
ค่ะเมื่อวานนี้ช่วงเวลาที่เขาซ้อมกันเนี่ยนะคะดิฉันเห็นผู้ที่นำขบวนในการรณรงค์เนี่ยคือพันเอกธนศักดิ์มิตรพานนท์ผู้บังคับการกรมทหารราบที่หก
ค่ะ อืม
นำขบวนด้วยตนเองเลยนะอ่าแล้วนอกเหนือจากนี้ค่ะ
อ่าฮะ
ในการซ้อมใหญ่เมื่อวานหมู่ทหารราบชุดรบเคลื่อนที่เร็วด้วยจักรยานเขาก็มีการร่วมกันแปลอักษรคำว่ารักแม่โดยจัดขบวนเป็นรูปหัวใจสัญลักษณ์แทนคำว่ารักและคำว่ามัมที่แปลว่าแม่
อืม
เอ็มโอ
อืม
เอ็ม นั่นเองค่ะคือเก่งอ่ะเมื่อวานดิฉันดูจากรูปนะ
นะอ่า อืม ค่ะ อ่าฮะ
ปั่นจักรยานเนี่ยพี่แหม่มดู
จ้า
คือ เพทยอยทยอยปั่นกันมาแล้วเป็นรูปหัวใจเนี่ยสัญลักษณ์ของความรักแล้วก็เป็นตัวอักษร
อืมอืมอืม ค่ะ
เอ็ม โอ เอ็ม อ่ะ
อืมเห็นไหมเนาะก็อืมทำได้ทุกอย่างก็ด้วยใจไงมีใจอย่างเดียวนี้แล้วก็พร้อมสามัคคีกันทุกอย่างก็ไปได้หมดนะนะแล้วก็พันเอกธนศักดิ์มิตรพานนท์นะผู้บังคับการกรมทหารราบที่หกก็เลยเชิญชวนพี่น้องประชาชนคนไทยทุกหมู่เหล่านะคะว่าอยากให้เข้าร่วมกิจกรรม
ปั่นจักรยานก็ทำได้นะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
Bike for Mom ปั่นเพื่อแม่อย่างพร้อมเพรียงกันแล้วก็วันนี้นะคะที่จะมีการเริ่มกิจกรรมนี่เขาก็จะมีกำลังพลพร้อมจักรยานกว่า หนึ่งพันห้าร้อย นายที่จะมาร่วมปั่นด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
ใช่แล้วค่ะเห็นว่าเป็นกำลังพลที่เยอะที่สุดเลยนะ
อืม ค่ะ
คือสร้างประวัติการได้สร้างประวัติศาสตร์ได้ในครั้งนี้นะคะ
อืม
อาจากที่อุบลราชธานีไปดูในพื้นที่ภาคใต้จังหวัดตรังกันบ้างดีกว่าค่ะ
อ่าได้
พูดถึงตรังนึกถึงใครคะ
คุณชวนหลีกภัยค่ะ <laughs>
ถูกต้องค่ะ นึกถึงคุณชวนคุณชวนก็มาค่ะคุณชวนหลีกภัยอดีตนายกรัฐมนตรีพร้อมกับผู้ว่าราชการจังหวัดและหัวหน้าส่วนราชการนอกจากนี้ก็มีประชาชนอีก
ค่ะ
หนึ่งพัน คนร่วมกันซ้อมเสมือนจริงกิจกรรมปั่นเพื่อแม่
อืม
Bike for Mom ก็เริ่มกันที่บริเวณลานหน้าพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ห้าถนนรัชดาไปจนถึงสวนพฤกษศาสตร์สากลภาคใต้ระยะทางไปกลับรวมทั้งสิ้น ยี่สิบหก กิโลเมตรโดยมีตำรวจรักษาความปลอดภัยตลอดเส้นทาง สองร้อย นายค่ะ
จ้าจากภาคใต้ไปภาคตะวันออกกันบ้างนะคะไปกันที่จังหวัดตราดนะคะที่นี่ก็จะมีบรรยากาศที่คล้ายๆกันนะคะนายดนัยคมคายอายุ
ค่ะ
สี่สิบ ปีนะเขาเป็นนักปั่นจักรยานชาวกัมพูชาพร้อมกับเพื่อนเดินทางมาร่วมกิจกรรมปั่นเพื่อแม่รำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านค่ะที่เคยช่วยเหลือหลังจากที่หนีภัยสงครามในกัมพูชาย้อนไปตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า นู่นน่ะจนกระทั่งสามารถเติบโตมาได้ทุกวันนี้นะคะซึ่งเมื่อรู้ว่ามีการปั่นเพื่อแม่จึงได้มีการเชิญเพื่อนชวนเพื่อนๆประมาณ ยี่สิบ กว่าคนมาร่วมกันปั่นจักรยานระยะทางประมาณ สามร้อย กิโลเมตรนะระหว่างทางที่มีชาวกัมพูชาให้การสนับสนุนแล้วก็ช่วยเหลือตลอดเส้นทางพร้อมกับฝากคำอวยพรให้กับพระราชินีของคนไทยด้วยนะคะอ่ะลองไปฟังเสียงคุณดนัยคมคายนักปั่นจักรยานชาวกัมพูชากันค่ะ
ตั้งแต่สมัยสงครามนะฮะ ตอนที่อายุประมาณสามขวบกว่าๆนะครับ ก็เลยพาเพื่อนๆมามาที่นี่เพื่อว่ารู้สึกสำนึกถึงพระกรุณาธิคุณที่พระองค์ท่านมีต่อชาวกัมพูชานะฮะเป็นเฉพาะ ตัวผมเอง ที่ได้โอกาสมีวาสนา ได้พระองค์ส่ง รับไว้เลี้ยงที่นี่ส่งเสริมในการ เรียนรู้การศึกษาแล้วก็ได้ส่งไปเรียนต่อที่อเมริกาครับผม
นอกจากนี้นักปั่นจักรยานชาวกัมพูชานะคะก็ยังให้ข้อมูลมาด้วยค่ะบอกว่าในวันที่
อืม
สิบเจ็ด สิงหาคมนี้จะนำเพื่อนนักปั่นจากจังหวัดตราดมุ่งหน้าเข้าสู่กรุงเทพมหานครเพื่อร่วมลงนามถวายพระพรด้วยไม่ใช่ว่ากิจกรรมของเขาจะหยุดแค่วันนี้นะในวันพรุ่งนี้เขาก็ยังคงมีกิจกรรมต่อนะคะแล้วก็สำหรับพี่น้องประชาชนแน่นอนละค่ะก็จะมีส่วนหนึ่งที่เข้าร่วมปั่นจักรยานแต่ว่าก็จะมีอีกหลายหลายคนที่จะอยู่ตลอดสองข้างทางคือไม่ได้ปั่นเองแต่ว่าไปดูภาพบรรยากาศแล้วก็ส่งใจให้เพื่อนตนเองอาจจะไม่มีความพร้อมในหลายประการด้วยกันอันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะแต่ว่าทุกคนอย่าลืมนะคะเป็นส่วนหนึ่งในประวัติศาสตร์ในครั้งนี้ได้วันนี้เราจะสวมใส่เสื้อสีฟ้าแล้วก็หลายๆคนอาจจะรู้สึกว่าโอ้ฉันอยากเก็บภาพบรรยากาศนะก็สามารถเก็บภาพบรรยากาศได้แต่ถ้าเกิดว่าคุณกำลังปั่นจักรยานอยู่อันนี้ห้ามทำโดยเด็ดขาดนะคะมันอันตรายเป็นอย่างมากแล้วก็ใครที่เป็นชาว
อืม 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 อืมใช่ค่ะ อืม อืม ใช่ค่ะ ฮะ อืม ค่ะ อ่า ใช่ ถูกต้อง นะ ห้าม <laughs> อย่าเลยนะคะอืม
True Move H นะคะสามารถที่จะเลือกใช้สัญญาณได้ไม่ว่าจะเป็น
อืม
สามจี
ค่ะ
สี่จี รวมถึง Wi-Fi เราจะได้อัปโหลดอัปโหลดไปพร้อมๆกัน
ค่ะ ใช่ใช่จะได้เห็นบางคนมีบรรยากาศที่แตกต่างกันไปเนาะเอามาแชร์กันนะคะเราจะได้เห็นด้วยเพราะว่าความแรงของ Wi-Fi นี่ก็ช่วยได้เยอะเลยนะคะทำให้เราสามารถส่งภาพได้อย่างรวดเร็วเออ
ค่ะ ค่ะ ค่ะก็แล้วแต่ใครจะยังไงถ้าอาจจะท่าอย่างนี้อาจจะอย่างนี้
นะคะ อืมแล้วแต่แล้วแต่ ไม่ว่ากันอันนี้เป็นท่าฮิตนะ
<laughs> ได้เออใช่
<laughs> ที่เห็นบ่อยมากที่เห็นบ่อยมากใช่ค่ะ
เห็นบ่อยมากๆจนหลายคนบอกเลิกทำสักทีแค่นี้แต่ยังไม่เลิก
<laughs> ยังคิดท่าอื่นไม่ได้ยังยังจนกว่าจะมีท่าใหม่นะคะที่เหมาะกับเรา
อืม ใช่แล้วค่ะ น่ารักน่ารักนะคุณผู้ชมอย่าลืมนะคะตอนนี้ก็ด้วยความห่วงใยแล้วกันตอนนี้เตรียมสภาพให้พร้อมสภาพร่างกายถ้าเกิดว่าเมื่อคืนยังนอนไม่พอแล้วก็ตอนนี้ยังมีเวลา
<laughs> น่ารักใช่ ค่ะ อืม อือฮึ
ยังนอนได้อีกหลายชั่วโมงนะให้เตรียมสภาพร่างกายให้พร้อมแล้วก็จักรยานเนี่ยอย่าลืมคือดูแฮนด์ดูอะไรเรียบร้อยปรับเซตระดับเรียบร้อยอย่าลืมบางคนอ่ะไม่ได้เช็คโซ่
ค่ะ เช็คสภาพ ค่ะ
แต่ก็ไม่ต้องเป็นห่วงเพราะว่าก็จะมีหน่วยช่าง
อืมอืมอืม ค่ะ
คอยปั่นตามขบวนแล้วก็จะมีจุดต่างๆให้บริการด้วยถ้าเกิดว่าจักรยานมีปัญหา
อืม จ้าหรือว่าถ้าเกิดว่าใครอยู่บ้านไกลหน่อยนะอยากจะมาร่วมในพื้นที่ลานพระบรมรูปทรงม้าก็จะมีที่จอดรถให้มีจุดไงมีจุดจอดรถบางคนไม่ได้ปั่นมาจากบ้านไงคะเอารถใส่รถยนต์มาก็จะมีที่จอดรถด้วยแล้วก็เอาจักรยานออกมาแล้วก็ไปที่จุดหมายที่เราลงทะเบียนกันนะอืม
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม อ่า ใช่แล้วค่ะเราก็จะปั่นปั่นจักรยานกันปั่นปั่นจักรยานไปตอนนี้ติดหูมาก
ปั่นใช่ ค่ะ นะเห็นไหมเห็นบอกว่าเสียงไม่ดีไงก็เสียงดีนะ
ไม่ได้ <laughs> และอย่าลืมนะคะดาวน์โหลดเพลงนี้เป็นเสียงเพลงรอสายได้สำหรับชาว
อ่ะ
True Move H นะคะที่ดอกจันแปดแปดแปดหนึ่งสองแล้วกดโทรออกโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายแต่อย่างใดค่ะในขณะเดียวกันตอนนี้รัฐบาลค่ะให้ข้อมูลมาบอกว่ามีการออกจดหมายข่าว
ค่ะ อือฮึ ค่ะ อืม
รัฐบาลเพื่อประชาชนฉบับพิเศษออกมานะคะแล้วก็แน่นอนล่ะค่ะว่าฉบับนี้เป็นฉบับที่พิเศษเป็นอย่างมากเนื่องจากมีการอัญเชิญพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเป็นภาพปกจดหมายข่าวรัฐบาลฉบับพิเศษด้วยจะมีการแจกจ่ายกันในวันนี้นะคะเตรียม
ค่ะ
มีทั้งหมด
อืม
หนึ่งหมื่น ฉบับนะเท่าที่ได้รับข้อมูลมาจะมอบให้กับประชาชนที่ได้มีโอกาส
ใช่ค่ะ
ร่วมเฝ้ารับเสด็จและชื่นชมพระบารมีตลอดเส้นทางทรงปั่นในกิจกรรม
อืม
Bike for Mom ก็ถือว่าเป็นการแสดงออกถึงการมีส่วนร่วมในกิจกรรมประวัติศาสตร์ในครั้งนี้เพราะว่าทางรัฐบาลบอกว่าเข้าใจประชาชนอีกเป็นจำนวนมากอะค่ะที่เขาไม่ได้ลงทะเบียนไว้แต่ว่าเขาอยากจะเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์ก็เลยนี่แหละมีการจัดทำจดหมายข่าวรัฐบาลเพื่อประชาชนฉบับพิเศษมาให้
จ้ะ อ๋อ ค่ะ ใช่ อืม ใช่ค่ะประชาชนที่สนใจก็สามารถขอรับกันได้นะที่ลานพระบรมรูปทรงม้าแยกพญาไทอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิกรมทหารราบที่หนึ่งรักษาพระองค์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์กรมทหารราบที่สิบเอ็ดรักษาพระองค์สนามเสือป่าส่วนต่างจังหวัดนะคะประชาชนก็สามารถขอรับได้ด้วยเหมือนกันแต่ไปที่สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดทุกจังหวัดนะคะตั้งแต่วันจันทร์ที่สิบเจ็ดสิงหาคมเป็นต้นไปนะคะอ่า
ค่ะคือตอนนี้กิจกรรมหลายอย่างนะที่เราสามารถจะมีส่วนร่วมได้นะคะแล้วก็
อืม
นอกเหนือจากที่สนามเสือป่าตอนแรกที่บอกไว้ว่าจะมีการจัดนิทรรศการที่สามารถที่จะเข้าร่วมชมได้แล้วเนี่ยในช่วงเย็นวันนี้ก็จะมีการจัดงานคอนเสิร์ตด้วยนะคะสามารถที่จะไปนั่งชมคอนเสิร์ตกันได้รวมถึงภาพประวัติศาสตร์ทั้งหลายภาพที่เรารู้สึกว่าเป็นภาพประทับใจอย่าลืมนะคะสามารถที่จะส่งเข้าประกวดได้ด้วยก็จะให้ระยะเวลาไปจนถึงวันที่ยี่สิบสามสิงหาคมนี้ค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืมอ่ะเดี๋ยวเรา